สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะกับสมาธิ และในคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติ พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เรื่องราวประวัติของท่านจะเป็นอย่างไร เชิญมารับชมไปพร้อมกันครับ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล มีนามเดิมว่าดุลดีมาก เป็นบุตรของนายแดงและนางเงินดีมาก หลวงปู่ดูลย์ได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นเกษมศิลป์ในภายหลัง ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2431 ณ บ้านปราสาท ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ท่านได้อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2453 ขณะมีอายุ 22 ปี ณ วัดจุมพลสุทธาวาส จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระครูวิมลศิลพรตทองเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านได้ไปศึกษาอยู่ที่วัดสุทัศนาราม และท่านก็สามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ในรุ่นแรกของจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อออกพรรษาในปี 2458 ท่านก็ได้ศึกษาอบรมธรรมะกับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นก็ได้ปฏิบัติเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน และได้ออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ครั้นถึงวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2461 เมื่อท่านมีอายุ 30 ปี ท่านก็ได้ญัตติเป็นพระธรรมยุต ณ วัดสุทัศนาราม จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระมหารัตน์รัฐปาโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระศาสนดิลกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พ.ศ. 2463 ท่านได้ออกติดตามท่านพระอาจารย์มั่น ท่องเที่ยวเดินธุดงค์จนถึงบ้านม่วงไข่ ได้แวะที่วัดโพชัย ท่านได้พบกับอาญาครูดี พระอาจารย์กู่ พระอาจารย์ฟั่น และได้ออกติดตามจนพบท่านพระอาจารย์มั่น ที่บ้านตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ทางด้านสมณศักดิ์นั้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2522 ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวุฒาจารย์ เมื่อถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2526 ท่านได้มรณภาพลง ณ วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สิริรวมอายุได้ 95 ปี 26 วัน พรรษาที่ 65 หลวงปู่ดูลย์ อตุโลเกี่ยวเนื่องกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ จากการที่หลวงปู่ดูลย์ได้ศึกษาเล่าเรียนทางด้านปริยัติและพิจารณาข้อธรรมะเหล่านั้น จนแตกฉานช่ำชองพอสมควรแล้ว ก็เห็นว่าการเรียนปริยัติอย่างเดียวนั้น เป็นแต่เพียงการจำหัวข้อธรรมะได้เท่านั้น ส่วนการปฏิบัติให้ได้ผลและได้รู้รสพระธรรมอย่างซาบซึ้งนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก จึงบังเกิดความเบื่อหน่ายและท้อถอยในการเรียนทางด้านปริยัติ และมีความสนใจโน้มเอียงไปในทางปฏิบัติธุดงคกรรมฐานอย่างแน่วแน่ นับว่าเป็นบุญลาภของหลวงปู่ดูลเป็นอย่างประเสริฐที่ในพรรษานั้นเองท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ได้เดินทางกลับจากธุดงคกรรมฐานมาพำนักจำพรรษาที่วัดบุรพาจังหวัดอุบลราชธานี ข่าวที่พระอาจารย์มั่นมาจำพรรษาที่วัดบุรพานั้นเลื่องลือไปทุกทิศทาง ทำให้พระภิกษุสามเณรบรรดาศิษย์และประชาชน แตกตื่นฟื้นตัวพากันไปฟังพระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์มั่นท่านเองกับท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมสองสหายก็ไม่เคยล้าหลังเพื่อนในเรื่องเช่นนี้ ได้พากันไปฟังพระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์มั่นกันเป็นประจำไม่ขาดแม้สักครั้งเดียว นอกจากจะได้ฟังธรรมะแปลกๆที่สมบูรณ์ด้วยอรรถพยัญชนะ มีความหมายลึกซึ้งและรัดกุมกว้างขวาง ก็ยังได้มีโอกาสเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของท่านพระอาจารย์มั่นที่งดงาม น่าเลื่อมใสทุกอิริยาบถอีกด้วย ทำให้เกิดความซาบซึ้งถึงใจ คำพูดแต่ละคำมีนัยแปลกดี ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน จึงเพิ่มความสนใจใคร่ประพฤติปฏิบัติทางธุดงคกรรมฐานมากยิ่งขึ้น หลวงปู่ดูลออกธุดงค์ครั้งแรก ครั้นออกพรรษาแล้วท่านพระอาจารย์มั่นได้ออกธุดงค์อีก ภิกษุสองสหายคือพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม กับหลวงปู่ดูลอตุโลจึงตัดสินใจสละละทิ้งการสอนการเรียน ออกธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นไปทุกแห่งจนตลอดฤดูกาลนอกพรรษานั้นตามธรรมเนียมธุดงค์กรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นมีอยู่ว่า เมื่อถึงการเข้าพรรษาไม่ให้จำพรรษารวมกันมากเกินไป ให้แยกกันไปจำพรรษาตามสถานที่อันวิเวก ไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นป่าเป็นถ้ำเป็นเขาโคนไม้ป่าช้าลมฟางเรือนว่าง หรืออะไรตามอัธยาศัยของแต่ละคณะ เมื่อออกพรรษาแล้ว หากทราบข่าวว่าท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ณที่ใด ก็พากันไปจากทุกทิศทุกทางมุ่งไปยังณที่นั้น เพื่อเรียนพระกรรมฐานและเล่าแจ้งถึงผลการประพฤติปฏิบัติที่ผ่านมา เมื่อมีอันใดผิดท่านจะได้ช่วยแนะนำแก้ไข อันใดถูกต้องดีแล้วท่านจะได้แนะนำข้อกรรมฐานยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นเมื่อจวนจะถึงการเข้าปุริมพรรษา คือพรรษาแรกแห่งการธุดงค์ของท่าน คณะของหลวงปู่ดูลจึงพากันแยกจากท่านพระอาจารย์มั่น เดินธุดงค์ผ่านไปทางอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้นถึงป่าท่าคันโท ก็สมมุติทำเป็นสำนักวัดป่าเข้าพรรษาด้วยกัน5 รูปคือท่านพระอาจารย์สิงห์ขันธยาคโม ท่านพระอาจารย์บุญท่านพระอาจารย์ศรีธาท่านพระอาจารย์หนูท่านพระอาจารย์ดุลอตุโลก็คือตัวหลวงปู่เอง ทุกท่านปฏิบัติตนปรารภความเพียรอย่างอุกฤษแรงกล้า ปฏิบัติตามคำอบรมสั่งสอนของท่านอย่างสุดขีด ครั้งนั้นบริเวณแห่งนั้นเป็นสถานที่ทุรกันดาร เกลื่อนกลนไปด้วยสัตว์ป่าที่ดุร้าย ไข้ป่าก็ชุกชุมมาก ยากที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ณ ป่าท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นี้เอง การปฏิบัติทางจิตที่หลวงปู่ดูลย์ภาคเพียรบำเพ็ญอยู่อย่างไม่ลดละ ก็ได้บังเกิดผลอย่างเต็มภาคภูมิ ในขณะนั้นเอง แสงแห่งพระธรรมก็บังเกิดขึ้น ปรากฏแก่จิตของท่านอย่างแจ่มแจ้ง จนกระทั่งท่านสามารถแยกจิตกับกิเลสออกจากกันได้ รู้ชัดว่าอะไรคือจิต อะไรคือกิเลส จิตปรุงกิเลสหรือกิเลสปรุงจิต และเข้าใจสภาพเดิมของจิตที่แท้จริงได้ จนรู้ว่ากิเลสส่วนไหนละได้แล้ว ส่วนไหนยังละไม่ได้ ดังนี้ ท่านไม่ได้เล่าบอกใครในพรรษานั้น ท่านได้เคยเล่าให้ท่านอาจารย์สิงห์ทราบแต่เพียงว่าจิตของท่านเป็นสมาธิเท่านั้น ตัวท่านนึกอยากให้ออกพรรษาโดยเร็ว จะได้ไปนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น และกราบเรียนถึงผลการปฏิบัติ ทั้งรับคำแนะนำทางปฏิบัติที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คำสรรเสริญครั้งแรกจากท่านพระอาจารย์มั่น ครั้นออกพรรษาแล้ว ทุกรูปต่างแยกย้ายกันออกจากที่นั้นเดินธุดงค์ต่อไป หลวงปู่ดูลย์กับด้วยท่านพระอาจารย์สิงห์ ต่อมาก็แยกทางกับท่านอาจารย์สิงห์คือไปคนละทาง มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน คือท่านพระอาจารย์มั่น จนกระทั่งถึงบ้านตาเนิง มีชาวบ้านบอกว่าเห็นพระธุดงค์อยู่ในป่าใกล้บ้านนี้เอง ท่านแสดงความดีใจเป็นอันมาก คิดว่าอย่างไรเสียต้องเป็นท่านพระอาจารย์มั่นอย่างแน่นอน เมื่อไปถึงสถานที่นั้นก็เห็นท่านพระอาจารย์สิงห์ ซึ่งเดินทางมาถึงก่อนนานแล้ว และเห็นพระองค์อื่นๆอีกหลายองค์กำลังนั่งห้อมล้อมท่านพระอาจารย์มั่นอยู่อย่างสงบ พากันหันหน้ามามองท่าน และพูดบอกกันเบาๆว่า แน่ ท่านดุลมาแล้ว ท่านดุลมาแล้ว คาดว่าท่านพระอาจารย์สิงห์คงเล่าบอกแล้วว่า หลวงปู่ดูลย์ทำจิตเป็นสมาธิได้ เมื่อท่านเห็นท่านพระอาจารย์มั่นก็เกิดความปลาบปลื้มปิติ รำพึงอยู่ในใจว่า ประสงค์อย่างไรก็สำเร็จอย่างนั้น ครั้นได้โอกาสอันควรแล้ว ท่านได้เข้าไปกราบท่านพระอาจารย์มั่น โดยท่านพระอาจารย์มั่นได้ถามถึงการปฏิบัติ ท่านจึงกราบเรียนถึงผลการปฏิบัติโดยตลอด แล้วก็สรุปท้าย กราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่นให้ทราบว่า เดี๋ยวนี้กระผมเข้าใจแล้ว กระผมทำความรู้จักกับกิเลสของตนได้ดีแล้ว คือถ้ารวมกันทั้งหมดแล้วแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนที่1นั้นกระผมละได้เด็ดขาดแล้ว ส่วนที่2กระผมละได้ครึ่งหนึ่ง ยังอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนที่3และส่วนที่4กระผมยังละไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นก็กล่าวสรรเสริญว่าเก่งมากฉลาดมาก ที่สามารถรู้จักกิเลสของตนและการปฏิบัติที่ผ่านมา ที่เล่าบอกนั้นก็เป็นการถูกต้องดีแล้ว และแล้วท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้แนะนำต่อไปว่า ให้เอาข้อนี้ไปพิจารณาต่อไปอีก โดยบอกเป็นภาษาบาลีว่า สัพเพสังขารา สัพพสัญญาอนัตตา หลังจากได้รับคำแนะนำจากท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว ท่านก็ได้ปลีกตัวไปบำเพ็ญทางจิตพร้อมทั้งพิจารณาคติธรรมที่ได้มา สำหรับหลวงปู่ดูลนั้น ท่านเล่าว่าได้ตรีตรองพิจารณาตามหัวข้อกรรมฐานว่า สัพเพสังขาราสัพพสัญญาอนัตตา ที่ท่านพระอาจารย์มั่นให้มา ในเวลาต่อมาก็เกิดความสว่างไสวในใจชัดว่า เมื่อสังขารดับไปแล้ว ความเป็นตัวตนจักมีไม่ได้เพราะไม่ได้เข้าไปเพื่อปรุงแต่ง ครั้นเมื่อความปรุงแต่งขาดไป ความทุกข์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรและจับใจความอริยสัจแห่งจิตได้ว่า 1. จิตที่ส่งออกนอกเพื่อรับอารมณ์ทั้งสิ้นเป็นสมุทัย 2. ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกแล้วหวั่นไหวเป็นทุกข์ 3. จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค 4. ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ คำรับรองจากท่านพระอาจารย์ใหญ่ครั้นอยู่ที่ถ้ำพระเวทได้พอสมควรแล้ว ก็พากันยกขบวนจาริกไปเสาะหาท่านพระอาจารย์มั่น จนกระทั่งพบที่วัดป่าโนนสูง หลวงปู่ดูลจึงกราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่นถึงผลการปฏิบัติของท่านตามที่ปรากฏ ท่านพระอาจารย์มั่นก็กล่าวรับรองและยกย่องสรรเสริญให้ปรากฏณท่ามกลางชุมนุมสานุศิษย์ทั้งหลายว่าถูกต้องดีแล้วเอาตัวรอดได้แล้วนับว่าไม่ถอยหลังอีกแล้วขอให้ดำเนินตามปฏิปทานี้ต่อไปหลังจากนั้นหลวงปู่ดูลได้นำอาจารย์ฟั่นและคณะพระภิกษุสามเณรวัดม่วงไข่ที่ติดตามมาถวายตัวต่อท่านพระอาจารย์มั่น ท่านพระอาจารย์มั่นจึงได้กล่าวยกย่องสรรเสริญ กระทำให้ปรากฏต่อศิษย์ทั้งหลายว่า ท่านดุลนี้เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งสามารถมีสานุศิษย์และผู้ติดตามมาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากในระหว่างที่พักอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นเป็นเวลานานนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นผู้ทรงคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ ได้กรุณาตัดเย็บไตรจีวรด้วยมือตนแล้วช่วยกันเย็บช่วยกันย้อมด้วยมือ มอบให้หลวงปู่ดูลหนึ่งไตร ท่านจึงถือว่านี่คือผลหรือรางวัลแห่งการปฏิบัติดี ที่ครูบาอาจารย์มอบให้เป็นกรณีพิเศษด้วยเมตตาธรรม ต่อมาท่านพักอยู่ที่ถ้ำผาบิ้ง เสวยสุขอันเกิดแต่วิเวกได้1 เดือน ก็เดินทางไปที่บ้านผือ เขตจังหวัดอุดรธานี ได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่นที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง การพบกับท่านพระอาจารย์มั่นคราวนี้ มีแต่การสนทนาธรรมกันเป็นเวลานานๆ ยังให้เกิดความอาถรรพ์ร่าเริงในธรรมปฏิบัติยิ่งขึ้น หลวงปู่ดูลย์กล่าวถึงท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่ดูลได้เล่าถึงท่านพระอาจารย์มั่นว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่จะถือธุดงค์อย่างเคร่งครัดที่สุด ยืนยันได้เลยว่า ลูกศิษย์ของท่านทั้งหมด ยังไม่มีผู้ใดถือได้เท่าเทียมกับท่านพระอาจารย์ใหญ่เลย แม้แต่องค์เดียว แล้วหลวงปู่ดูลก็เล่าต่ออีกว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่นั้น จะไม่ยอมให้สบงจีวรสำเร็จรูปหรือคหบดีจีวร ที่มีผู้ซื้อจากท้องตลาดมาถวายเลย นอกจากได้ผ้ามาเองแล้วมาตัดเย็บย้อมเองทั้งหมดจึงใช้ และไม่เคยดำริหรือริเริ่มให้ใครคนใดคนหนึ่งสร้างวัดสร้างวาเลย มีแต่สัญจรไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าป่าตรงไหนเหมาะสมท่านก็อยู่ เริ่มโดยการปักกลด แล้วทำที่สำหรับเดินจงกรม ส่วนญาติโยมผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเมื่อมาพบและมองเห็นความเหมาะสมสำคัญ ก็จะสร้างกุฏิน้อยสร้างศาลาชั่วคราวถวายท่าน ต่อจากนั้น สถานที่นั้นก็กลายเป็นวัดป่าเจริญรุ่งเรืองต่อมา ยิ่งกว่านั้น แม้แต่การรับกฐินท่านก็ไม่เคย สมัยต่อมานั้นไม่ทราบ และท่านไม่เคยถือเอาประโยชน์ที่ได้รับอานิสงส์พรรษาตามพระพุทธบัญญัติ ที่ให้สิทธิพิเศษแก่ภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน ได้รับการยกเว้นบางอย่างในการปฏิบัติ ท่านจะถือตามสิกขาบทโดยตลอดไม่เคยยกเว้น ถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของธุดงควัตรโดยสม่ำเสมอ ด้านอาหารการฉันก็เช่นเดียวกัน ท่านถือการบิณฑบาตโปรดสัตว์เป็นประจำไม่เคยขาด แม้จะเจ็บไข้ได้ป่วย แต่พอเดินได้ท่านก็เดิน จนกระทั่งในที่สุดเมื่อเดินไปบิณฑบาตไม่ได้ ท่านก็ลุกขึ้นยืนแล้วอุ้มบาตร ศิษยานุศิษย์ที่กลับมาจากบิณฑบาตและญาติโยมก็มาใส่บาตรให้ท่าน แล้วท่านก็จะขบฉันเฉพาะอาหารที่อยู่ในบาตรเท่านั้น แม้เมื่อเวลาท่านชราภาพมากแล้ว เวลาท่านเจ็บไข้หรือป่วยมาก จนไม่อาจเดินออกนอกวัดได้ ก็ทราบว่าท่านเป็นอยู่อย่างนี้และยังฉันอาหารมื้อเดียวโดยตลอด แม้แต่ยูกยาคีลานเภสัชต่างๆ ที่ใช้ในยามเจ็บไข้ ท่านพระอาจารย์ใหญ่ก็ไม่นิยมให้ยาสำเร็จรูปหรือแม้แต่ยาตำราหลวง หากแต่พยายามใช้ยาสมุนไพรต่างๆ มาทำเองผสมเองเป็นประจำ แม้แต่การเข้าไปพักตามวัด ก็นิยมพักที่วัดป่า จำได้ว่าไม่เคยเข้าไปอยู่ในวัดบ้านเลย แต่จะอยู่วัดที่เป็นป่าหรือชายป่า เมื่อไม่มีวัดเช่นนี้อยู่ ท่านจะหลีกเร้นอยู่ตามชายป่า แม้ว่าจะมีความจำเป็นเวลาเดินทาง ก็ยากนักที่จะเข้าไปอาศัยวัดวาในบ้าน ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดูลได้เล่าถึงคำสอนของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น เกี่ยวกับการขบฉันภัตตาหารไว้ว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่สั่งสอนไว้ว่า การฉันอาหารต้องฉันอย่างประหยัด มีสติสัมปชัญญะ เพื่อขัดเกลาจิตใจไม่ให้เกิดความโลภ วิธีการฉันนั้น เมื่อรับข้าวสุกมากะว่าพออิ่มสำหรับตนแล้ว ให้แบ่งข้าวสุกที่ตนพออิ่มนั้นออกเป็น4ส่วน เอาออกเสียส่วนหนึ่ง แล้วจึงรับเอากับข้าวมาในปริมาณที่เท่ากับส่วนหนึ่งที่เอาออกไป กล่าวคือให้มีข้าว3ส่วนกับข้าว1ส่วน แล้วจึงลงมือฉัน ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นเอง ท่านก็จะฉันภัตตาหารในลักษณะเช่นนี้โดยตลอด เมื่อมีผู้ใดจะตระเตรียมภัตตาหารในบาตรถวายท่าน ท่านพระอาจารย์ใหญ่ก็จะแนะนำให้จัดแจงมาในลักษณะเช่นนี้แล้วท่านจึงฉัน นี่คือปฏิปทาส่วนตัวของท่านพระอาจารย์ใหญ่ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ตามที่หลวงปู่ดูลเล่าให้ฟัง ซึ่งหลวงปู่ดูลจะพูดถึงแต่ในแง่ที่ท่านถือธุดงค์ ในแง่ที่ท่านเคร่งครัดอย่างไร เพื่อให้ผู้สนใจซักถามนั้นได้ถือเป็นแบบแผนเยี่ยงอย่าง ส่วนคุณธรรมด้านอื่นๆนั้น หลวงปู่ดูลเคยกล่าวในแวดวงนักปฏิบัติว่า ท่านพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้ที่มีญาณใหญ่ ไม่มีใครเทียบเท่าได้ ดังนี้เท่านั้น ส่วนคุณวิเศษหรืออภิญญาใดๆ ที่มีในตัวท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นนั้น หลวงปู่ดูลไม่เคยพูดถึงเลย โปรดติดตามเปิดประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนต่อไป สวัสดีครับ